ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย วันก่อนอาตมาได้นำเรื่องของพระวนวาสีติสสเถระนะที่ท่านเคยเป็น พราหมณ์ผู้ยากจนนะได้ถวาย ข้าวมุทุปายาต นะแก่ท่านพระสารีบุตร อานิสงส์ ท่านมาเกิดเป็นลูกของโยมอุปถากของท่านพระสารีบุตร ในวันที่ท่านคลอดนะ ท่านก็นึกถึงคือระลึกชาติกันก่อนได้ระลึกชาติก่อนของตัวเองได้ ท่านก็ ท่านคิดจะบูชาพระสารีบุตรซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านนะ ท่านก็ทำทีเป็นเอามือเกี่ยวผ้ากำพล นะ ญาติญาติก็พาท่านไปหาพระสารีบุตรไปรับ สิกขาบทโยมต่อมาท่านอายุ ได้เจ็ดขวบนะ แม่ก็พาท่านไปบวชเป็นเณร นะโยมแม่แล้วก็ฝ่ายญาติญาติทั้งหลายก็เลี้ยงฉลอง ลูกเณรตัวเองที่วิหารตลอด เจ็ดวันโยมในวันที่แปด ท่านพระสารีบุตรก็พา สามเณรไปบิณฑบาตกับภิกษุทั้งหลายญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ติดตามรับฟังต่อได้เลย สามเณรมีลาภมากเพราะผลทานในกาลก่อนนี่โยมอะไรส่งการให้ทานนะ ชาวเมืองสาวัตถีกล่าวว่าได้ยินว่าได้ยินว่าสามเณรจักเข้าไปบิณฑบาตในวันนี้ พวกเราจักทำสักการะแก่สามเณรนั้น ดังนี้แล้วจึงทำเทิด ด้วยผ้าสาดก ประมาณห้าร้อยผืน จัดแจงบิณฑบาตประมาณห้าร้อยที่ได้ถือไปยืนดักทางถวายแล้ว ในวันรุ่งขึ้นได้มาสู่วิ ได้มาสู่ป่าใกล้วิหาร ถวายแล้ว สามเณรได้บิณฑบาตพันหนึ่งกับผ้าสาดกพันหนึ่ง โดยสองวันเท่านั้น ด้วยอาการอย่างนี้ ให้คนถวายแก่ภิกษุสงฆ์แล้ว ได้ยินว่านั่นเป็นผลแห่งผ้าสาดกเนื้อหยาบ ที่สามเณรถวายแล้วในคราวเป็นพราหมณ์ โยมเนาะอานิสงส์เนี่ย เป็นเรื่องสลับอะไรเป็นเรื่องสลับซับซ้อนลึกลับพอสมควรนะโยมเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ย ท่านจึงบอกว่ากรรมเป็นอจินไตยอย่างหนึ่งนะเป็นสิ่งที่ไม่ควรคิด ลำดับนั้นภิกษุทั้งหลายขนานนามสามเณรนั้นว่าปิณฑปาตะทายกติสะ <laughs> ทำไมจึงแปลทำไมจึงตั้งชื่ออย่างนี้โยม รุ่งขึ้นวันหนึ่งในฤดูหนาว สามเณรเที่ยวจาริกไปในวิหาร เห็นภิกษุทั้งหลายผิงไฟอยู่ในเรือนไฟเป็นต้น ในที่นั้นๆจึงเรียนว่าท่านขอรับ เหตุไรท่านทั้งหลายจึงนั่งผิงไฟ ภิกษุ บอกว่าความหนาวเบียดเบียนพวกเราสามเณร สามเณรได้บอกว่าท่านขอรับธรรมดาในฤดูหนาวท่านทั้งหลายควรห่มผ้ากำพล เพราะ ผ้ากำพลนั้นสามารถกันหนาวได้ ภิกษุก็ถามว่าสามเณรเธอมีบุญมากพึงได้ผ้ากำพลพวกเราจักได้ผ้ากำพลแต่ที่ไหน สามเณรกล่าวว่าท่านขอรับถ้ากระนั้น พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายผู้มีความต้องการผ้ากำพลจงมากับผมเถิด แล้วให้บอกภิกษุในวิหารทั้งสิ้น ภิกษุทั้งหลายคิดว่าพวกเราจักไปกับสามเณรแล้วนำผ้ากำพลมา อาศัยสามเณรผู้มีอายุเจ็ดปีออกไปแล้วประมาณพันรูป สามเณรนั้นมิให้แม้จิตเกิดขึ้นว่า เราจักได้ผ้ากำพลแต่ที่ไหนเพื่อภิกษุประมาณเท่านี้ ไม่ได้คิดเลยนะว่าเอพระเป็นพันรูปเราจะเอาผ้ากำพลที่ไหนเนาะมาถวายพระเนี่ยไม่ได้คิดอย่างนี้เลย ท่านคงจะเชื่อมั่นในบุญของท่านนะนะ เห็นไหมโยมอานิสงส์ของการถวายผ้ากำพลผ้าสาดกเนี่ย ในชาติก่อนเนี่ย ผู้ภิกษุเหล่านั้นบ่ายหน้าสู่พระนครแล้ว จึงอยู่ทานที่บุคคลถวายดีแล้วย่อมมีอานุภาพเช่นนั้น สามเณรนั้นเที่ยวไปตามลำดับเรือนภายนอกพระนครเท่านั้นได้ผ้ากำพลประมาณห้าร้อยผืนแล้วจึงเข้าไปภายในพระนคร ขนาดนอกเมืองนะโยมห้าร้อยผืนนะ พวกมนุษย์นำผ้ากำพลมาแต่ที่โน้นที่นี้ ส่วนบุรุษคนหนึ่งเดินไปโดยทางประตูตลาด เห็นชาวร้านตลาดคนหนึ่งผู้นั่งคลี่ผ้ากำพลห้าร้อยผืนจึงพูดว่า ผู้เจริญสามเณรรูปหนึ่งรวบรวมผ้ากำพลอยู่ท่านจงซ่อนผ้ากำพลของท่านเสียเถิด <laughs> กลัวเขาจะมาเรียรายหรือเปล่าโยม ชาวร้านตลาดก็บอกว่าก็สามเณรนั้นถือเอาสิ่งที่เขาให้แล้วหรือเขายังไม่ได้ให้ บุรุษนั้นก็ตอบว่าถือเอาสิ่งที่เขาให้แล้วคือสิ่งที่เขาบริจาคเท่านั้นแหละเขาจึงจะเอา ถ้าเจ้าของเขาไม่ให้สามเณรก็ไม่เอาหรอก ชาวร้านตลาดก็พูดว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นถ้าเราปรารถนาเราจักให้หากเราไม่ปรารถนาจักไม่ให้ท่านจงไปเสียเถิด ดังนี้แล้วก็ส่งเขาไป ลักษณะคนตระหนี่เป็นยังไงโยมคนตระหนี่เนี่ย จริงอยู่พวกคนตระหนี่ผู้เป็นอันธพาลเมื่อชนเหล่าอื่นให้ทานอย่างนี้ก็ตระหนี่แล้วจึงเกิดในนรก เหมือนการะอมาตย์ อมาตย์ของพระเจ้าปเสนทิโกศลนะ เห็นอสทิสทานของพระเจ้าปเสนทิโกศลแล้วตระหนี่อยู่ฉะนั้น คือก็มีกาละอมาตย์กับชุนหะอมาตย์โยม กาละอมาตย์นี่เสียดายมากที่พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย บริจาคทานมากมายในวันนั้นนะ คิดว่าห้องคลังหลวงมันจะหมดนะ ที่จริงก็เป็นทรัพย์ของพระราชาเองแหละ กาละอมาตย์ก็ทนอยู่ไม่ได้โยม เรียกว่าตระหนี่ ไม่อยากให้พระราชาเสียทรัพย์ ที่ไหนได้พอพระราชารู้เนี่ยสั่งเนรเทศโยมออก ออกจากเมืองเลยนะ ให้ปลดออกจากราชการเลยอ่ะเนี่ยวิบากกรรมของการไป ห้ามพระราชาว่าอย่าไปทำบุญอะไรอย่างเนี้ยส่วนชุนหะอมาตย์เขา เห็นดีเห็นงามอนุโมทนากับทานของพระเจ้าปเสนทิโกศลนะ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลื่อนขั้นให้โยม เนี่ย เลื่อนขั้นให้ยังไม่พอนะพระเจ้าปเสนทิโกศลยังบริจาคทรัพย์ให้กับชุนหะอมาตย์ ให้ถวายอสทิสทาน เหมือนกับพระราชาถวายเองด้วยนะ อันนี้คนตนีก็ เหมือนกับกาละอมาตย์โยมเห็นคนอื่นให้ทานก็ไปห้ามเขา ไม่อยากให้เขาให้นะ ทีนี้ชาวร้านตลาดคิดว่าบุรุษนี้มาโดยธรรมดาของตนกล่าวกับเราว่าท่านจงซ่อนผ้ากำพลของท่านเสีย แม้เราก็กล่าวว่าถ้าสามเณรนั้นถือเอาสิ่งที่เขาให้ ถ้าเราปรารถนาเราจักให้ของของเราหากไม่ปรารถนาเราก็จักไม่ให้ ก็เมื่อเราไม่ให้ของที่สามเณรเห็นแล้วความละอายย่อมเกิดขึ้น เมื่อเราซ่อนของของตนไว้ย่อมไม่มีโทษ บรรดาผ้ากำพลห้าร้อยนี้ผ้ากำพลสองผืน มีราคาตั้งแสน การซ่อนผ้า สองผืนนี้ไว้ ควร <laughs> ดังนี้แล้วจึงผูกผ้ากำพลทั้งสองผืน ทำให้เป็นชายด้วยชาย ท่านว่าผูกติดกันนะ ทำให้ <coughs> ขอไป ทำให้เป็นชายด้วยชายวางซ่อนไว้ในระหว่างผ้าเหล่านั้น ฝ่ายสามเณรจึง ฝ่ายสามเณรถึงประเทศนั้นพร้อมด้วยภิกษุพันหนึ่ง เพราะเห็นสามเณรเท่านั้นความรักเพียงดังบุตรก็เกิดขึ้น แก่ชาวร้านตลาดนั้น <laughs> สรีระทั้งสิ้น ได้เต็มเปี่ยมแล้วด้วยความรัก เขาคิดว่าผ้ากัมพลทั้งหลายจงยกไว้ เราเห็นสามเณรนี้แล้วจะให้แม้เนื้อคือหทัยก็ควร <laughs> เกิดความรักมากโยมนะน่ารักน่าเอ็นดูแล้วก็เหมือนกับลูกชายเลยนะโยมเนี่ยอย่าว่าแต่ผ้ากัมพลเลย เนื้อหัวใจก็ยังจะควักให้ได้โยม ตอนแรกคิดว่าจะซ่อนผ้ากัมพลนะ กลัวสามเณรจะมาเอาไปโยมว่าตอนนี้จิตใจเกิดความรักแล้วก็สามารถให้ได้ ชาวร้านตลาดนั้น นำผ้ากัมพลทั้งสองผืนนั้นออกมาวางไว้แทบเท้าของสามเณร ไหว้แล้วกล่าวว่า ท่านเจ้าข้าผมพึงมีส่วนแห่งธรรมที่ท่านเห็นแล้ว สามเณรแม้นั้นได้ทำ อนุโมทนาแก่เขาว่าจงสำเร็จอย่างนั้นเถิด สามเณรได้ผ้ากัมพลห้าร้อยผืนแม้ในภายในพระนครในวันเดียวเท่านั้น ผ้ากัมพลผืนหนึ่งได้ถวายแก่ภิกษุพันหนึ่งด้วยประการฉนี้ ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายขนานนามของสามเณรนั้นว่า กัมพลทา ยกะติสะ คือติสะทายกผู้ให้ผ้ากัมพลนะผ้ากัมพลที่สามเณรให้ในวันตั้งชื่อถึงความเป็นผ้ากัมพลพันหนึ่ง ในเวลาตนมีอายุเจ็ดปีด้วยประการฉนี้อืมอันนี้เป็นอานิสงส์ การถวายผ้ากัมพลในวันตั้งชื่อโยมคงจะนึกออกนะ ที่ท่านเอานิ้วเกี่ยวผ้ากัมพลไป สำนักของพระสารีบุตรน่ะ ให้ของน้อยแต่ได้ผลมาก ของน้อยอันบุคคลให้แล้วในฐานะใดย่อมมีผลมาก ของมากที่บุคคลให้แล้วในฐานะใดย่อมมีผลมากกว่า ฐานะอื่นนั้นยกพระพุทธยกพระพุทธศาสนาเสียมิได้มี นะคือการทำบุญทำทานที่ไหน ที่จะได้บุญมากอานิสงส์มากเท่ากับในพระพุทธศาสนาไม่ได้มีนะโยมเพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ของน้อยที่บุคคลให้แล้วในหมู่ภิกษุเช่นใดมีผลมาก ของมากที่บุคคลให้แล้วในหมู่ภิกษุเช่นใดมีผลมากกว่า หมู่ภิกษุนี้ ก็เป็นฉันนั้น แม้สามเณรมีอายุเจ็ดปี ได้ผ้ากัมพลพันหนึ่งด้วยผลแห่งผ้ากัมพลผืนหนึ่ง ด้วยประการฉนี้ โยมบริจาคไปผืนหนึ่งได้มาเป็นร้อยผืนพันผืนเนาะ เนี่ยอานิสงส์มากมายโยมเรียกว่าเป็นทวีคูณเลยว่างั้นเถอะ เมื่อสามเณร อยู่ในพระเชตวัน พวกเด็กที่เป็นญาติ มาสู่สำนัก พูดจาปราศัยเนืองๆสามเณรนั้นคิดว่าอันเราเมื่ออยู่ในที่นี้ เมื่อเด็กที่เป็นญาติมาพูดอยู่ ไม่อาจที่จะไม่พูดได้ ด้วยการเนิ่นช้าคือการสนทนากับเด็กเหล่านี้ เราไม่อาจทำที่พึ่งแก่ตนได้ ฉะไหนหนอเราเรียนกรรมฐานในสำนักพระศาสดาแล้วพึงเข้าไปสู่ป่า คืออยู่ที่นี่ก็ใกล้บ้านตัวเองนะโยมนะ พวกญาติพี่น้องเด็กๆรุ่นเดียวกันก็มาพูดมาคุย นะพอมาพูดมาคุยแล้วเราจะไม่พูดกับเขามันก็กระไรอยู่ ทำให้ไม่มีเวลาที่จะกระทำสมณธรรม ที่จะเจริญสมถะหรือวิปัสสนาอันเป็นที่พึ่งของตนเองอย่างแท้จริง ก็คิดว่าจะลาพระศาสดาไปอยู่ป่าเงียบๆคนเดียวดีกว่า ติสสสมณเณรออก ไปป่าทำสมณธรรม ติสสะสมณเณรนั้นเข้าไปเฝ้าพระศาสดาถวายบังคมแล้วทูลให้พระศาสดาตรัสบอกกรรมฐานจนถึงพระอรหันต์ไหว้พระอุปัชฌายะแล้ว ถือบาตรและจีวรออกไปจากวิหารแล้วคิดว่าถ้าเราจักอยู่ในที่ใกล้ไซ พวกญาติจะร้องเรียกเราไป จึงได้ไปสิ้นทางประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ ครั้งนั้นสมณเณรเดินไปทางประตูบ้านแห่งหนึ่งเห็นชายแก่คนหนึ่งจึงถามว่าอุบาสก วิหารในป่าของภิกษุทั้งหลายผู้อยู่ในประเทศนี้มีไหม อุบาสกตอบว่ามีขอรับ ถ้าอย่างนั้นขอท่านจงบอกทางแก่ฉัน ก็ความรักเพียงดังบุตรเกิดขึ้นแล้วแก่อุบาสก เพราะเห็นสมณเณรนั้น ลำดับนั้นอุบาสกยืนอยู่ในที่นั้นแล ไม่บอกแก่สามเณรนั้น กล่าวว่า มาเถิดครับผมจักบอกแก่ท่าน ได้พาสามเณรนั้นไปแล้วสามเณรเมื่อไปกับอุบาสกแก่นั้น เห็นประเทศหกแห่ง ห้าแห่ง อันประดับแล้วด้วยดอกไม้และผลไม้ต่างๆในระหว่างทางจึงถามว่าประเทศนี้ชื่ออะไรอุบาสก ฝ่ายอุบาสกนั้นบอกชื่อประเทศเหล่านั้นแก่สามเณรนั้น ถึงวิหารอันตั้งอยู่ในป่าแล้วกล่าวว่าท่านขอรับ ที่นี่เป็นที่สบายขอท่านจงอยู่ในที่นี้เถิด แล้วถามชื่อว่าท่านชื่ออะไรขอรับ เมื่อสามเณรบอกว่าฉันชื่อวนวาสีติสสะอุบาสก จึงกล่าวว่า พรุ่งนี้ท่านควร เที่ยวไปบิณฑบาต ในบ้านของพวกกระผม แล้วกลับไปสู่บ้านของตนนั่นแหละ บอกแก่พวกมนุษย์ว่า สามเณรชื่อวนวาสีติสสะมาสู่วิหารแล้ว ขอท่านจงจัดแจงอาคันตุกะ ขออภัยขอท่านจงจัดแจงอาหารวัตถุ มียาคูและพัดเป็นต้นเพื่อสามเณรนั้น ครั้งแรกทีเดียวสามเณรเป็นผู้ ชื่อว่าติสสะ แต่นั้น ได้ชื่อ สามชื่อเหล่านี้คือ บิณฑปาตะทายกติสสะ กัมพละทายกติสสะ วนวาสีติสสะ โอ้โหโย ได้ชื่อสี่ชื่อภายในอายุเจ็ดปี ตอนให้ข้าวปายาตแก่พระนะตั้งชื่อว่าปิณฑปาดะ ปิณฑปาตะทายกติสะโยม ตอนให้ผ้ากัมพลก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นกัมพลทายกติสะ พอตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นชื่อเดิมโยมวนวาสีติสะเพราะว่าอยู่ป่าโยม อยู่ป่า ติสะนั้นเป็นชื่อครั้งแรกที่ ท่านพระสารีบุตรตั้งให้ตอนวันเกิดนะนะ พอตอนสุดท้ายนี่มาอยู่ป่าก็ตั้งชื่อใหม่ว่าวนวาสีติสะ คือผู้ที่อยู่ในป่าว่างั้นเถอะโยม รุ่งขึ้นสามเณรนั้นเข้าไป บิณฑบาตยังบ้านนั้นแต่เช้าตรู่พวกมนุษย์ ถวายภิกษาไหว้แล้ว สามเณรกล่าวว่าขอท่านทั้งหลายจงถึงซึ่งความสุข จงพ้นจากทุกข์เถิด แม้มนุษย์คนหนึ่งถวายภิกษาแก่สามเณรนั้นแล้วก็ไม่สามารถจะกลับ ไปยังเรือนได้อีก ทุกคนได้ยืนแลดู อยู่ทั้งนั้นโอ้โหคือสามเณรน่ารักมากโยมใครเห็นก็ เกิดความรักใคร่เอ็นดูนะแม้โยมที่มาถวายภิกษาแก่ท่านที่ ที่สำนักเนี่ยก็ไม่อยากจะกลับบ้านโยมอยากจะยืนมองดูท่านนะนะ ท่านคงจะน่ารักคำพูดไพเราะเพราะพริ้งอะโยม แม้สามเณรนั้นก็รับพัดพอยังอัตภาพให้เป็นไปเพื่อตน ชาวบ้านทั้งสิ้นหมอบลง ชาวบ้านทั้งสิ้นหมอบลงด้วยอก แทบเท้าของสามเณรนั้นกล่าวว่า ท่านเจ้าข้าเมื่อท่านอยู่ในที่นี้ตลอด ไตรมาสนี้คือในพรรษานะพวกกระผมจักรับสรณะสาม ตั้งอยู่ในศีลห้า จักทำอุโบสถกรรมแปดครั้งต่อเดือน ขอท่านจงปฏิญญา แก่กระผมทั้งหลายเพื่อประโยชน์แห่งการอยู่ในที่นี้ คือขอร้องนิมนต์ให้ท่านอยู่จำพรรษาที่นี่นะ ถ้าท่านจำพรรษาที่นี่พวกญาติโยมชาวบ้านก็จะ เรียกว่ารักษาศีลห้าโยมรับสรณะแล้วก็รักษาอุโบสถศีลเนี่ย นะโอ้โหโยม แปดเดือนต่อครั้งนะ แปดเดือนต่อครั้งนี้ถือว่าเยอะนะโยมเนี่ยปกติเรารักษาแค่สี่เดือนต่อครั้งใช่ไหม อืมเช่นแปดค่ำสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำเนี่ย แต่ชาวบ้านกลุ่มนี้เขารักษา เดือนหนึ่งแปดครั้งเลยโยม แปดครั้งก็น่าจะเป็น อาจจะเป็นวันรับแล้วก็วันส่งนะเช่นเจ็ดค่ำกับแปดค่ำ แล้วก็สิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำสองครั้ง คือฝ่ายข้างขึ้นแล้วก็ข้างแรมนะ อ่ารวมเป็น แปดครั้งต่อเดือนโยม สามเณรนั้นกำหนดอุปการะ จึงให้ปฏิญญาแก่มนุษย์เหล่านั้น คือว่ารับปากว่าจะจำพรรษาให้ที่นี่นะ เที่ยวบิณฑบาตในบ้านนั้นนั่นแหละเป็นประจำ ก็ในขณะที่เขาไหว้แล้วไหว้แล้วกล่าวเฉพาะสองบทว่า ขอท่านทั้งหลาย จงถึงซึ่งความสุข จงพ้นจากทุกข์ ดังนี้แล้วหลีกไป คือท่านให้พรเพียงแค่นี้โยม คำพูดอื่นๆธรรมะ อื่นๆท่านไม่เคยพูดให้ญาติโยมฟังเลยนะ ก็บอกเพียงแค่ว่าขอท่านทั้งหลายจงถึงซึ่งความสุขจงพ้นจากทุกข์นะ สามเณรนั้นให้เดือนที่หนึ่งและเดือนที่สองล่วงไปแล้วในที่นั้น เมื่อเดือนที่สามล่วงไปก็บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา ใกล้ๆออกพรรษาก็บรรลุเป็นพระอรหันต์โยม อุปชายะไปเยี่ยมสามเณร ครั้นเวลาปวารณาออกพรรษาแล้ว พระอุปชายะ ก็คือพระสารีบุตรนะโยมของสามเณรนั้นเข้าไปเฝ้าพระศาสดา ถวายบังคมแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์จะไปยังสำนักติสสะสามเณร พระศาสดาตรัสว่าไปเถิดสารีบุตร พระสารีบุตรเถระนั้น เมื่อพาภิกษุประมาณห้าร้อยรูป ซึ่งเป็นบริวารของตนหลีกไป กล่าวว่า โมคคัลลานะผู้มีอายุ กระผมจะไปยังสำนักติสสะสามเณร พระโมคคัลลานะเถระก็กล่าวว่าท่านผู้มีอายุแม้กระผมก็จักไปด้วยโยมไปเยี่ยมเณร รูปเดียวนะไปกันมากมายเลย ดังนี้แล้ว ก็ออกไปพร้อมกับภิกษุประมาณห้าร้อยรูป พระมหาสาวกทั้งปวงคือพระมหากัสสปะเถระพระอนุรุทธเถระ พระอุบาลีเถระพระปุณณเถระเป็นต้นออกไปพร้อมพร้อมกับภิกษุประมาณองค์ละห้าร้อยรูป โดยอุบายนั้นแล บริวารของพระมหาสาวกแม้ทั้งหมดได้เป็นภิกษุประมาณ สี่หมื่น รูป โยมไปเยี่ยมเณรองค์เดียวนะ แต่เณรองค์นี้เป็นเณรองค์สำคัญด้วยโยมเพราะว่าเป็นพระอรหันต์แล้วนะ พระภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ก็โดยมากก็เป็นพระอรหันต์โยม ไปเยี่ยมภิกษุเออไปเยี่ยมสามเณรเนี่ย อุบาสกผู้บำรุงสามเณรเป็นประจำเห็นภิกษุเหล่านั้น ผู้เดินทาง ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ถึงโคจรคามแล้วณประตูบ้าน นั่นเอง ต้อนรับ ไหว้แล้วลำดับนั้นพระสารีบุตรเถระถามอุบาสกนั้นว่าอุบาสก วิหารอันตั้งอยู่ในป่าในประเทศนี้มีอยู่หรือมีขอรับ มีภิกษุไหมมีขอรับ พระเถระก็ถามว่าใครอยู่ในที่นั้น อุบาสกตอบว่าวนวาสีติสสะสามเณรขอรับ ถ้ากระนั้นท่านจงบอกทางแก่พวกฉัน อุบาสกถามว่าท่านเป็นภิกษุพวกไหนครับ พระเถระบอกว่าพวกเรามาสู่สำนักของสามเณร อุบาสกและ อุบาสกแลดูภิกษุ เหล่านั้น จำพระมหาสาวก แม้ทั้งหมดได้นับตั้งแต่พระธรรมเสนาบดีเป็นต้น เขามีสรีระอันปีติถูกต้องแล้วหาระหว่างมิได้กล่าวว่าท่านครับ ขอท่านจงหยุดก่อนเถิด แล้วเข้าไปสู่บ้านโดยเร็ว ป่าวร้องว่าพระอสีติมหาสาวก อืมอาตมาอ่าน ลืมดูเวลาโยม <laughs> หมดลงอีกแล้วโยมยังไม่จบนะ ยังไงญาติโยมติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ผู้ทำหน้าที่ในการบรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร